จ้าเอ๋ โง่เฮงดีเนี่ยไอ้คนนี้นะฮะ หน้าตาดีนะมึงเนี่ยฮะเอออย่างนี้มานี่
เจ้าหน้าที่พิเศษหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายรัฐบาลหนองไหวหลืม
หูแตกวะนั่นน่ะ โทรศัพท์ดังขึ้นมารับ
ปืนลูกโม่กระเป๋าพี่
ไม่ใช่ มึงยิงเป็นปะเนี่ย
ปัดโทพี่
แล้วก็ปลด safe เข้าใจป่ะ
เซฟคืออะไรพี่เซฟ
มึงยิงเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ปัดโทพี่
ไปแล้วสมองมัน ตาเอ๋ผู้ใดเอ่ย
กวนตีนนะเอามือออกมึงเห็นว่าเสื้อผ้ากองเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่น่ะไปซักเดี๋ยวนี้ สิเอาเรื่องกูไปไหนเหรอ
กะละมังอยู่ใส อ่ะเฮ้ย
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
ไม่กินตีนด้วยเหรอครับ
โคกสันเทีย บวกด้วย เนินสมบูรณ์ คงไม่มั้ง เรามันคนรักครอบครัว จะไปทำเหมือนไอ้เท่งไอ้หนงทำไม่ได้มั้ง